แบตจะหมดแล้วอ่ะ แบตจะหมดให้ผมเสียบแบตไหม ให้ผมเสียบแบตไหม
ก็ต้องค่อยๆทำเพื่อไม่ให้เกิด ความผิดพลาดหรือเสียหายนะครับก็ต้องช่วยกันปรับปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ
อ่าเริ่มเริ่มเชิญธงหลวงปู่แจกแล้วนะครับ กำลังจะเริ่มนะครับที่จะเชิญธงหลวงปู่นะครับ
อาสากู้ภัยนะครับได้รับกองธงลำแรก นะครับอาสากู้ภัย เขาประคองเรือเรามาตลอดเวลานะให้เขารับของเพราะเขาจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ข้างนอกแล้ว นะครับ ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวมามาประคองใหม่นะครับผม สำหรับองค์แรกนะครับจะได้รับเกียรติจากนายสยามสิริมงคลนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นะครับเรือ เรือลากจูงนะครับรบกวน นะครับช้าสักนิดหนึ่ง การน้ำครับการน้ำครับ สำหรับเรือทุกลำโดยเฉพาะสกูตเตอร์เรือของท่าน เอ่อมันมีผลกับเรือ เอ่อมันมีผลกับเรือ สูงมากเลยนะครับนะครับได้แล้ว ได้แล้วให้ ดูเรื่องความปลอดภัยนะครับดูความปลอดภัยเป็นหลักที่สุดเลยนะครับ ได้แล้วออกเลยครับได้แล้วออกเลยครับ นะครับขณะนี้นะครับก็เริ่ม ของการแจกทองหลวงปู่ปาน
ตอนนี้หลวงเรือหลวงพ่อเริ่มเริ่มแจกธงแล้วนะครับ
นะครับลงน้ำให้เบานิดนึงนะครับลอยลำไว้ลอยลำไว้ นะเพราะว่า มันใกล้ฝั่งมากแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะแจกไม่ไม่ทันนะครับลำไหนได้ธงแล้วนะครับออกซ้ายออกขวาไปเลยนะครับลำไหนได้ธงแล้วออกซ้ายออกขวาไปอย่าไปปาดข้างหน้านะครับเรือสกูตเตอร์อย่าไปปาดเรือลากจูงนะครับอย่าไปปาดเรือลากจูง
โทษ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 
ครับดูเรื่องความปลอดภัยนะครับดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ มีเรือนะมีเรือประสบอุบัติเหตุนะครับด้านหลังนะครับ เรือประสบอุบัติเหตุนะครับด้านหลังนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับของเรา ระมัดระวังนะครับระวังนะครับสำหรับเรือสกูตเตอร์นะครับที่อยู่หน้าเรือหลวงปู่ท่านแอบไปนะครับท่านแอบไป นะครับเพราะเดี๋ยวเรือข้างหลังมานะครับเรือข้างหลังมาเบรกไม่ไหวนะครับเบรกไม่ไหว ถ้าท่านจะรับธงท่านต้องไปต่อแถวมานะครับท่านอย่ามาปาดหน้าแบบนี้นะอันตรายมากนะครับอันตรายมาก ได้แล้วออกเลยครับได้แล้วออกไปเลยครับออกซ้ายออกขวาไปเลยฮะ
หลังจาก
ได้แล้วออกซ้ายออกขวาไปเลยนะ
โอ้โหนิดเดียวเองนั่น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 โดนโดน
อย่าปาดอย่าปาดหน้าเรือหลวงปู่นะครับ
โดนปาดแล้วโดนปาด
อย่าปาดหน้าเรือนะ
เขาบอกด้านหลังเรือคว่ำลำไหนคว่ำไม่มี
ครับได้รับธงแล้วนะครับ ออกปีกซ้ายปีกขวานะครับแล้วออกปีกซ้ายปีกขวาเลยนะครับ เปิดโอกาสให้เรือลำอื่น
มีเรือคว่ำบอกไม่มีมีเรือคว่ำ
เรือลากจูงนะครับ
ไม่มี มีเรือคว่ำไหนอ่ะผมยังไม่เห็นเลย เหมือนเห็นเรือคว่ำไม่มีนะ มีป่ะไม่มี ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นยังยังยังปกตินะ แต่ว่าเรือมันอาจจะเบียดกันหรือเปล่า ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น เอาผมก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพเลยมัวแต่หาเรือคว่ำ
โอ้ลำลำใหญ่มาเกยดี
ผวา
โอ้โห หายใจไม่ออกเลย หายใจไม่ทันเลยโอ้ย น่ากลัวมาก
คนอยู่ในเรือหลวงปู่ก็ใจหาย
เราก็เสียวแทน เจอแบบนี้เข้าไม่ไหวใหญ่จัด ว้าวมันโดดดีเว้ยอันนี้เว้ย
แห่ องค์หลวงปู่ปานนะครับ หลวงปู่ปานวัดบางเฮียหรือหลวงปู่ปานวัดมงคลโคธาวาสนะฮะในพื้นที่ของตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะฮะหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะครับช่วงหลังออกพรรษานะครับ ของประเพณี แห่องค์หลวงปู่ปานออกสู่ทะเลนะครับบนปากอ่าวที่คลองด่านสามรอบนะครับจากนั้นก็จะแจกเรือนะครับจากนั้นก็จะแจก เรือก็จะแจกธง
โอ้ เออปูไว้โคเพลงเว้ย
สำหรับลำใดที่ รับธงแล้วนะครับรับธงแล้วขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับกลับเข้าฝั่งไปก่อนได้เลยนะครับแล้วไปรอชมบารมีหลวงปู่ตอนกลับเข้าฝั่งนะครับ ครับถ้ามีจังหวะเข้าฝั่งก่อนได้เลยนะครับถ้ามีจังหวะกลับเข้าฝั่งก่อนได้เลย
ผมจำไม่ได้จำเลขเรือไม่ได้ใครจำเลขเรือได้มีข้อมูลพิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับหรือพิมพ์เป็นเลขไทยให้หน่อยนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ อันนี้ก็ เริ่มจะกลับเข้าฝั่ง นะครับเริ่มจะกลับเข้าฝั่ง สมุทรปราการครับอะไรนะมีคนคอมเมนต์อะไรนะไปจับปลาวาฬ
เตรียมตัวเข้าฝั่งแล้วครับ
ไหนวะ ไปไหนนะ
อ๋อมีสวิงเลยเว้ย มาแนวนี้ดี
ไปจับปลาวาฬใช่ไหม ไม่น่าคอมเมนต์นะแบบเนี้ย ไม่น่าคอมเมนต์นะ
ครับได้ธงแล้วนะครับ
กำลังกลับ
ไม่มีภารกิจอื่นใดแล้วนะครับเรียนเชิญท่านเข้าฝั่งก่อนได้เลยนะครับเรียนเชิญท่านเข้าฝั่งก่อนได้เลยเพื่อที่จะได้ไปรอรับบารมีหลวงปู่ท่าน้ำของท่านนะครับ
สาบานว่าไม่รู้ นะที่เม้นว่าไปจับปลาวาฬใช่ไหม สาบานว่ามองไม่ออก ฮะจังหวัดสมุทรปราการครับ ฮะ สาบานว่าไม่รู้สาบานว่ามองไม่ออก ว่าขบวนอะไร เออนะ อย่าเม้นอะไรที่มัน เลอะเทอะไร้สาระนะ มีหัวแล้วนะเออไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองไม่ใช่มาไล่เม้นโชว์ความโง่นะ เลขเรือ โอ้ยผมจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจำได้อยู่ให้เพื่อนสมาชิกพิมพ์ให้หน่อย นะครับพิมพ์ให้หน่อย ประเพณีแห่ องค์หลวงปู่ปานนะครับแห่หลวงปู่ปานนี้เดี๋ยวผมซูมให้ ตอนนี้กำลังกลับเข้าวัดนะครับกลับไปที่วัด อ่า ที่ ไปไหนแล้วผอ.บุญทันนะครับขอบคุณนะฮะเดี๋ยวผมปักหมุดผอ.บุญทันให้นะครับ
รับลงแล้วนะครับให้ท่านเข้าเรือหัวเรือของท่าน ออก เรือหลวงปู่โดยไวนะครับเพราะว่าเรือ
ใครที่เข้ามาแล้วไม่เคยกดติดตามช่องนะครับก็ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
จะก่อให้เกิดอันตรายต่อท่านนะครับเพราะฉะนั้น เบนออกจากเรือหลวงปู่ได้เลยหลังจากที่ได้รับธงเสร็จสิ้น นะครับ
ตอนนี้เรือทุกลำนะครับเข้าเทียบเรือหลวงปู่เพื่อ จะรับธงนะครับรับธง แล้วแต่แล้วแต่ดวงนะครับว่าใครว่าลำไหนจะได้สีอะไร นะครับ ถ้าลำไหนจะได้สีอะไรแล้วก็ ทุกลำที่ได้ธงไปก็จะเป็นธงที่ปักหัวเรือนะฮะโดยเฉพาะเรือประมงเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลสำคัญของหลวงปู่ปานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผมว่าแต่นี่เรือเรือเริ่มเริ่มกระจายเริ่มแยกย้ายแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวผมลงคลิปที่หลังให้ดูอีกทีหนึ่ง
ก็คืนนี้ตรงกับวันศุกร์เป็นวันเสาร์ ก็พี่น้องก็จะ
แต่ตอนนี้ขอนั่งก่อน เริ่มเริ่มอึนแล้วเริ่มอึนเรือแล้วเรือมันโคงมันเคง
สายตาศรัทธาในองค์หลวงปู่ปานหลวงพ่อปาน นะครับ ก็ ไหลกันมาครับ องค์หลวงพ่อปาน ประดิษฐานบนรถเรือประมงนะครับเราก็จะได้อัญเชิญออก รถนะครับผ่านรถ นะครับจากไปแสมขาวนะครับแล้วก็ เชิญกลับผ่านตลาดคลองด่าน ไปอะไรครับสามแยกเรามา
สวัสดีนางรำด้วยนะจ๊ะ นางรำจ๋านางรำจ๋า นางรำครับ
ขอบคุณที่ repost นะครับขอบคุณที่ส่งของขวัญนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่ เข้ามาติดตามช่องนะครับ ขอบารมีหลวงปู่ปานนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประทานพรนะครับ นำเอาความทุกข์นำเอาความโศกนำเอาความจนนะครับนำเอาโรคนำเอาภัยนะครับของเพื่อนสมาชิกที่รับชมผ่านทางต้นประการในขณะนี้นะครับ ออกสู่ทะเลหลุดลอยไปกับทะเลนะครับบารมีหลวงปู่ปานชักจูง โรคชักจูงภัยชักจูงความเจ็บความป่วยนะครับชักจูงความจนให้มันออกไปจากชีวิตเราและครอบครัวรวมไปถึงธุรกิจของท่านนะครับและให้หลวงปู่นะครับบารมีหลวงปู่ชักจูงความรวยนะครับชักจูงมหาเศรษฐี ชักจูงธุรกิจที่ดี นะครับชักจูงสิ่งดีๆกลับเข้าสู่ท่านที่รับชม อยู่ในขณะนี้แล้วก็ร่วมกันเคาะจอเคาะใจร่วมกันแชร์ในขณะนี้ นะครับกลับเข้าสู่ท่านและครอบครัวไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจใด นะครับเปิดบริษัทใด นะครับทำกิจการค้าขายใด ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้เป็นเศรษฐีนะครับขอให้ท่านมีโชคมีลาภมีมิตรมีบริวารที่ดี ขอให้ศัตรูภัยพานวินาศสันติ ขอบารมีหลวงปู่นะครับ หลวงพ่อปาน ชักนำแต่สิ่งดีๆเข้ามา
สำหรับเรือใหญ่นะครับเรือใหญ่เข้าทางด้านซ้ายนะครับเรือใหญ่เข้าทางด้านซ้ายก็ปลอดภัยนะครับ ทางซ้ายก็ปลอดภัยกว่า ครับ แล้วเรือเล็กอยู่ด้านขวา
อ่าใช่
นะครับ
หลวงปู่ปาน
ได้รับเรือนะฮะได้รับเรือระวัง
หลวงปู่ปานต้องบอกว่ามีตำนานหลายเรื่อง เล่าต่อกันมาโดยเฉพาะเสือนะครับแล้วก็เสือที่อยู่หน้าปู่ก็คือบริวารของปู่ปานนะครับหลวงปู่เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ มีศัตรูขอให้เสือหลวงปู่ปานกระโจนกัด นะครับและขอ และขอบารมีหลวงปู่ปานช่วยปกปัก รักษา คุ้มครอง นะครับ รักษาคุ้มครอง พี่น้องทหารไทย นะครับพี่น้องทหารไทย ที่อยู่ชายแดนนะครับคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครองประเทศไทยนะครับใครที่มันคิดไม่ดีต่อแผ่นดินไทย นะครับใครที่มันคิดคดโกงแผ่นดินไทยและประเทศไทยขอให้มันชิบหายนะครับขอให้มันมีอันเป็นไป ขอบารมีหลวงปู่ปานปกปักรักษาพี่น้องทหารไทยทุกคนทุกท่าน รวมไปถึง ทุกคนที่ร่วมกันปกปักรักษาแผ่นดินไทยนี้ นะครับ หวงแหนผืนทะเลต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอเชิญนะครับขอเชิญเดี๋ยวเชิญตรงนี้ฝั่งครับ เจ้าหน้าที่สำหรับ ที่แจกธงอยู่นะครับคเนว่าถ้า ครบแล้วนะครับหรือว่าสังเกตว่าวนหลายรอบจะแจ้งให้เลย
ยังครับยัง ยังไม่ถึงปากอ่าวเลยไอ้ยังไม่ถึงเอ่อตรงชายฝั่งเลย
แจก
นะครับ
สากันดูด้านหลังนะครับว่าเหมาะสมอย่างไรแล้วส่งสัญญาณมาด้านหน้าเราจะได้แจก นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าปากอ่าวแล้ว นะครับเอาเท่าที่เราพอจะแจกได้แจกไหวนะครับ ออกเลยครับออกเลยครับพี่ออกเลยครับออกเลยฮะ ครับ คณะสิงโตคณะนี้นะครับ สัจจะบารมีนะครับ ครั้งหนึ่งเคยเห็นหลวงปู่ปานออกแห่ ตั้งแต่สมัย หลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ยังมา หน้าวัดนี้เราว่า ว่ามีการออกแห่หลวงปู่ในครั้งตอนนั้นเพราะว่าตอนออกแห่เนี่ยแห่ขบวนกลองยาวอย่างเดียว
ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ
แต่คณะสิงโตคณะนี้ จะมาขอพรหลวงปู่นะว่า
มีเหรียญหลวงปู่เลี่ยมทอง
ถ้าปากได้
โอ้สาธุนะครับ
ตั้งรางวัลที่สอง
สาธุมากนะครับ
แล้วก็ตั้งสัจจะว่าจะขอเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ปานตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกปี คณะสิงโตชุดนี้จะต้องมาถวายนะครับมาเล่นถวายให้กับหลวงปู่นะครับด้วยสัจจะอธิษฐานบารมี สำเร็จแล้วไม่ทอดทิ้งบารมีหลวงปู่นะครับก็เจริญรุ่งเรือง ไปทุกด้าน มองไม่เห็น นะ ขอ ครับขอหมดแล้วกันนะนะครับขณะนี้นะครับของในเรือหมดแล้วนะครับลงเรือหมดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาต นะครับเสร็จสิ้นพิธีการแจกธงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออนุญาต ท่านใดที่มีความประสงค์จะ บูชาธงนะครับก็ไปที่วัดนะครับไปที่วัดก็แล้วกันนะครับขณะนี้นะครับระยะเวลาที่จะถึงฝั่งนั้นใกล้ประมาณนี้ขนาด
เรือมันดับเหรอลำเล็กอ่ะ
ไม่สามารถที่จะแจกธงได้ต่อไปนะครับเพราะว่าเราตั้ง ลำธงไม่ถนัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็คงจะขออนุญาต งดแจกธงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ได้ไม่ได้อย่างไรนะครับก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
อ่า
เพราะว่า
อธิษฐานกันนะอธิษฐานอย่างที่บอกนะครับนะ กำลังกลับนะฮะกำลังกลับเข้าสู่ท่าน้ำ
ครับก็ขอให้อยู่ข้างหลัง ถ้าจะแซงก็แซงได้เลย
เจ็ดเจ็ดเก้า เออผมพูดตัวเลขไม่ได้ไง เออเดี๋ยว เอ ไอ มันบดอ เดี๋ยว เอ ไอ